ในตอนนี้ทั้งความเป็นอยู่การงานเงินเขาหรือเธอจะคิดอย่างไรภูมิใจไหมนะคะ มาดูความคิดเห็นแรกกันเลยนะคะ 5 ปียังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ครับแล้วแต่จังหวะและโอกาสความพร้อมของแต่ละคน เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราละครับหากว่า 5 ปีที่แล้วทำงาน เช้าชามเย็นชามไม่รู้จักเก็บออมใช้จ่ายเกินตัวไม่ค้นคว้าหาความรู้ใหม่ๆเพิ่มไม่พัฒนาตัวก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกครับ 5 ปีสำหรับผมเฉยๆนะครับไม่ได้ภูมิใจอะไรแต่หากให้ย้อนกลับไปสัก10ปีเทียบกับตอนนี้ภูมิใจครับนะคะเรามาดูความคิดเห็นที่2กันนะคะไม่ครับหลายอย่างที่หวังเมื่อ5ปีก่อนไม่เป็นอย่างที่หวังเลยที่วางแผนไว้คือพลาดหมดเลยบางครั้งรู้สึกชีวิต รอมากเกินไปจนลืมว่าเวลาผ่านไปเร็วอย่าว่าแต่5ปีเลยครับ10ปีมานี่ยังรู้สึกเสียดายเวลาเลยนะคะเรามาดูความคิดเห็นต่อไปกันนะคะมันคงนั่งร้องไห้ถ้ารู้ว่าผ่านไป5ปีแล้วยังทำงานอยู่ที่เดิมนะคะ5ปียังไม่ค่อยเห็นอะไรมากนักแต่ก็มีอะไรเกิดขึ้นมากมายชีวิตทุกวันนี้มีสติมากขึ้นและพอใจมากค่ะนอกจากเรื่องสุขภาพแล้วที่เหลือคือดีขึ้นทุกอย่างครับ ความคิดเห็นที่7นะคะ 5 ปีที่แล้วยังทำงานออฟฟิศอยู่รู้สึกว่างานหนักขึ้นทุกปี 2 ปีก่อนบริษัทปิดแล้วเปลี่ยนมาเป็นฟรีแลนซ์ปีแรกงานหนักมากเพราะรับหลายโปรเจกต์จนเกินตัวแต่ก็คุ้มกับเงินนะคะปีถัดมางานโล่งมากเพราะโควิดด้วยแต่ว่าหลังสิงหามานี่งานก็กลับมาแล้วภูมิใจไหมไม่นะแต่เราว่ามีความสุขกับทุกวันเรียนรู้ความผิดพลาดของตัวเองแต่สุขภาพก็นะ แก่อะนะคะ เราเมื่อ5ปีที่แล้วมาเห็นเราตอนนี้ก็น่าภูมิใจนะคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ดีมาตลอด5ปีครอบครัวมีความสุขขึ้นดูแลครอบครัวดีการงานการเงินมีใช้ไม่ขาดมือเลยไม่ลำบากแต่ก็ใช้เงินเยอะมากเลยเกือบ5ปีที่ผ่านมา ต้องควบคุมค่าใช้จ่ายตอนนี้ไม่งั้นแย่แน่ในอนาคตการงานก็ดีมีงานทำทำที่นี่มาอีก5เดือนครบ5ปีละอ๋อมีอย่างนึงตัวเราในอดีตน่าจะโมโหมากคือเราปล่อยตัวอ้วนขึ้น30โลค่ะอ้วนมากจากคนสวยมากมาเป็นอ้วนมากจ้านะคะ หลากหลายความคิดเห็นหลากหลายความคิดนะคะของแต่ละคนแต่ละมุมมองเนาะมาดูความคิดเห็นของแอลเลยนะคะแอล จะคิดว่าเมื่อ5ปีที่แล้วเนาะเราก็ยังอายุยังน้อยอยู่เมื่อเทียบไป5ปีที่แล้วเราก็ยังเรียนอยู่เป็นมัธยมอยู่เลยแต่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะคะก็อยาก จะเรียนต่อนะคะอยากจะตั้งใจเรียนอยากจะทำงานตั้งแต่ม.3 เลยอยากขายของออนไลน์อยากเป็นรุ่นบุกเบิกตั้งแต่ตอนนั้นอะเพื่อจะให้ชีวิตเราตอนนี้ดีอยากกลับไปเรียนอยากกลับไปแก้ไขแต่ถามว่ามันดีไหมมันเป็นความสุขของวัยรุ่นเป็นวัยความสุขของวัยมัธยมที่มีเพื่อน ไปโรงเรียนอะไรประมาณนี้ค่ะก็คงยังไม่ได้ทันคิดเรื่องแบบอนาคตหรือว่าอะไรก็คือยังสนุกไปวันๆอยู่นะคะถามว่าภูมิใจไหมภูมิใจที่ว่าตอนนั้นมีความสุขแต่ว่ามาดูตอนนี้ก็เสียดายที่ ตัวเองน่าจะ น่าจะทำงานให้เก่งกว่านี้ น่าจะเก็บเงินให้ได้เยอะๆแล้วส่งตัวเองเรียนนะคะ ดีให้จบปริญญานะคะ พอมาถึงตอนนี้เรารู้สึกว่า การกลับไปเรียนมันไม่ใช่แล้วอะ ถ้ามันไม่ใช่ตอนนั้น คือตอนนี้ถ้ากลับไปเรียนก็คงไม่ใช่แล้ว คือทำงานดีกว่านะคะ อันนี้เมื่อ 5 ปีที่แล้วของ เด็กอายุ 22 ปีนะคะ หลากหลายคนก็มีความคิดดีๆกันทั้งนั้นเลยเมื่อ 5 ปีนะคะ หลายคนอาจผิดหวัง หลายคนอาจสมหวังนะคะ แต่ว่าเราก็อย่าไปคาดหวังกับเมื่อ 5 ปีที่แล้วเลย เพราะมันผ่านมาแล้ว เราคาดหวังกับวันนี้ดีกว่า ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะ ทำให้มันดีจนเรากลับมาคิดว่าอีก 5 ปีข้างหน้าถ้าย้อนกลับมาวันเนี้ย เราคงจะมีความสุขอะไรประมาณเนี้ยค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ